สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่านพี่น้องเอ้ย กำลังย้ายศาลาพักใจพี่น้อง มาตั้งริมทางบัดนี้
ป้องกันวันสำคัญต่าง
<laughs> หิวข้าวบ่ คือห้วยแฮงแท้เดะนี่ ฮะ ห้วย สามติ๊บมาแล้วเนาะ ผู้เดียวลง เอาจักติ๊บซั่น ว้าว เนาะ
ไปไสนะ
ไปเอางัวนะ โอ้ย งัวยามไปเอายามใดก็ได้อะเนาะ ฮะ อยากได้ เอ้า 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 เป็นหยังบาดนี้ ฮะ เออ ปาดโธ่ แมงมุม เออ บ่รอดแล้วแมงมุมขบนี่ เออ เอาตัวใหญ่ก็ฆ่ามันนะแม่ โอ้ย ยังไปเบิ่งตัวใหญ่ตัวน้อยอยู่ เสร็จบาดนี่ เขาเจ้าบ่อนไปเป่าบาดนี่ เองอ่าง เองอ่างเนาะ ใส่ได้แต่เกสอง เออ พอ พอ โอ้ย ถอยหลังบ่ได้เด้ มันต้องได้เลี้ยวใหม่เด้ เออ อันนี้ ฮะ จักไผ หากแต่ว่า
เออ บ่ยาก เริ่มข้างตัวนี้
เออ
โอ้ย สิไปเผาถ่านบ่ มันใกล้โพด
เออ
เห็นมาก็ได้ เออ วาง
เอาไปนั่นนี่บ่ ฮะ
มันใกล้ธาตุโพด เออ นี่วางนี่เลย มันบ่ นี่
อย่าพอ พอ เออ อ้อยซะก่อน
โอ้โห เอาลงเพชร ลงเพชร ลงเรือนเป็นหลัง
โอ้ ไกลแต่ ZT100 เนาะ เจ้าก็ใส่ซอแตงนี่ติ เจ้าก็ใส่ซอแตงนี่ เอาคือบุ่มแล้วตัวนี้
ส้นกกไหม
ส้นกกไม้ โอ้
นี่ให้รถใหญ่ไปเพราะว่าส้นกกไม้
ย้ายแต่ครัวขึ้นมาพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามื้อคืนนี่เฮาก็ออกเฮ็ดเวียกเนาะ มื้อแลงนี่ก็ ออกคือกันพี่น้องมื้อแลงนี่ก็ พ่อบ้านเพิ่นจัดมาเลยพี่น้อง ตูบศาลาริมทางเลยบัด ว่า อีก บ่แล้วย่อขึ้นแล้วก็แล่นรถออกเลยเนาะ
ไปย่อขึ้นรถออก
เออ
แล่นรถออก
คือเพ้อแล้วนะ จะได้เราให้ จะได้ไปหาเราแก่ลงไปอีก
เออ
ได้บาดนั่น
ครับ
แก่ลงขึ้นลงลง
ถอยไปอีกบ่ ถอย
ไอ้เรามาแล้วบ่ ต้องลิ้นหัว
ฮะ
มาเมื่อคืนเลยเนาะ
ไหน
เราเช้าได้เราออกมา
เกี่ยวนะมาก่อนอ่ะ เกี่ยวนะมาก่อนอ่ะ ทั้งวันอ่ะ เกี่ยวมาก่อนไหม
ได้งัวบ่ ควายบ่ มา ลงมาลงไปดิ เอาไปเอาเลยนะ เผื่อเราสิย่างมาฮอดนะว่า
<laughs>
มันคืออ้วนได้อ้วน
ว้าย บ่ มันกินหญ้าเลย
เขาเกลือหญ้าเด้ บ่แม่นบ่
เกลือแต่ทอดกล้วย
จะทำจะว่าหาจะได้เป็นยังไง ว่า โอ้ย โอ้ย
เข้าทางใด
บ่มีดิ ลองถามหาพี่ ไหน อันนี้ก็ไปถามนะข่อยมันใจ
มันราคาไปยังไงล่ะ พันทอดพันนั่นแหละ
ใครแน่มานอนยาม
มานอนยาม
อันนี้ไปนอนอยู่หัวผม
หัว อยู่บนลูกกูบ่
ไปเผารถในรถต่อ
โอ้ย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 
นี่โว้ยเผารถไหน
แล้วว่า
ได้ตัวปรากฏนะ พอแล้วได้อยู่ปรากฏ
ได้แล้ว
ตัว
โอ้ยเป็นทางกลาง
ได้ตัวปรากฏ
โอ้ยมันหลุดมือก่อนไปตัวนึง
ไม่ได้ใส่
ฮะ มันเป็นทางกลางเลย
โอ้โห
มาโยกมาโยกไป
เข้ามาเข้ามา
มามามา ไปรถโยกขึ้นแล้วรถแยกไปรถเอาเริ่มโยกไป ไปอย่า
ลุงกลม รถไถมาท่านวิทย์ทำสิบงเลย
เอาแล้วว่างก็กับบ่ได้
ไปไปไป
เอาคืนให้ห่าง
พอดีเลย
ได้ได้
บอลไว้บอลนี่บอลนี่บอลเห็นกิน
เอาแล้ว
หนึ่งสอง
แล้ว
เอาเขาอีกให้มัน นะ
ผู้นี้คนฟ้าผู้นี้
เอาวิกับรถเขา
เอา
ปิ้นมวยบ่ได้
เอาเข้าอีกครับ
มามาเด้มามา
พวกหลังคาเขาในพุ่น
โอ้มันตำหน้าผากเขาไหน
เอาหลังคาเขาในพุ่น
พวกขี้เมาได้คือข่อยเมาโอ้ย
นี่บอกเอาเข้าไปเลยก็ได้
เออเอาหลังคาเขาไปนู่นนะ
โกงว่า
บ่มันใกล้ทางนี่ยังวันเนาะ
เอา
เข้าเข้า วิทย์เขาอยู่ระหว่างนี้
เอา เอาก้อนหินมาฮองเลยนะ
บาดข่อยเมาขี่รถมา
เห็นป่ะ
เอาไปเอาไม้แหะเอาไม้เขา
บ่แล้ว
นั่นนะ เพราะว่าบ่ได้อย่างนั้นเลย บ่ เอาเข้าไปวิทย์นี่ก็ถือว่า
เออ
ยก ยก เออ มาจากยกเลยเนี่ย นี่
มันวิทย์ไป
เลย ยกมาเลยนะ บ่เสียเด้ เอาเข้านั่นนี่ รถเขาจอดได้ไปนี่ เอาเข้าวิทย์เสานี่นะ เออ เอาเข้า เอาข้างนี้หลายเด้อ หนึ่ง สอง สาม เอาเข้าข้างนี้หลายนี่ วิทย์รถ พอ พอ พอ
เอาเข้า เอาเข้า
พอแล้ว พอแล้ว
บ่ บ่ เอาเข้าอีก
เอาเข้าอีก
เอาพื้นที่ให้มันได้จอดรถเฮานี่
โอ้ย รถจอดอยู่ไสก็ได้นะ รถนะ
บ่ ห้องแล้วเหรอเว้ย บ่ได้นั่งปกฝนในไอ้เว็บอีก บ่ให้มันได้สร้างนะ
บ่ได้ให้มีแต่ทาง
เอาทางออก เอาทางออก
ตำยังไงวะ ตำก็ตำ
บ่นะ เอาทางนั้นออก ตัวนี้สิกลับมาแล้วว่ะ
โอ้ย ค่อยว่าอันนี้นี่ พุทธกำแพงเอาเข้าในวัดอีก
เพราะว่าเว้ย เว้ย เอาทางนั้นไป เอามาพี่เอา
นั่ง
เอาให้มันได้สร้าง ให้มันได้สร้าง เออ เอาบ่ ทางนี้ยุบ ทางนี้ยุบ
เออ เออ เออ
เอาทางนั้นไป เอาไปจังเลยนะ เอาไป ไป น่ะ เอาไปอีก
พอแล้ว
เอาเข้าไปอีกนะ
เอาพอแต่มันเกาะ
ทางนั้นทางเจ้า
ไปเจ้ารถแล่นเข้ามาเลย
เนาะ เพราะว่าไปอีกมัน
เอามา เอามา
เอาไปอีกจังหน่อย ของใส่มันวิดตัวนี้เด้ วิดแหลม
จอดอยู่นอกก็ได้นะ รถมา
อ๋อ บ่ว่าแต่นั้น มันได้ ให้มันได้ชนนะ
โอ้ย
โอ้ มันได้ชน
แล่นมา
บ่ได้ บ่ได้นะ
ตีตัดหัว
หามาห้องรถ ลง ลง ลง
ไม้ดิ แม่ นี่ไม้นะ มีเถิงบ่ไม้นะ มีเถิงบ่ไม้